เมื่อกี้เวลาหมด ต่อ เราสัญญาว่าจะเล่นให้จบนะฮะ นี่คงเป็นคลิปที่ 3.2 นะฮะผมนะ คลิป2ไปแล้วก็ น่าจะคลิปไปแล้วก็เป็น 3.1 กับอันนี้ 3.2 แล้วก็จะไป4เลยนะครับผม เฮ้ย แฮนซัม เล่น เริ่มเบื่อแล้วแต่ว่ายังไงมันก็มันนะผม เดี๋ยวว่าจะไปดูในกฎพละต่อนะฮะของพี่ น็อตนาโนเบเกอร์นะ ก็ฝาก subscribe channel พี่เขาด้วยนะ แล้วก็ sub ของผมด้วย ไป sub ญาติผม นั่นแหละพี่น็อต ญาติผมอะพี่น็อตอะsub ให้ด้วย บอกแค่นี้แหละ ผมเล่นอยู่บนห้องนอนนะพี่ก็เล่นอยู่ด้านล่างนะ เอย เกาะ ตอนนี้ชุดเกราะของรถเราไปแล้วครับผม ไปแล้ว นี่ก็กลายเป็นหมูย่างครับผม หล่อลื่นแล้วผม เอาบูทหมด เมื่อไหร่เนี่ย ใครกินบูทอย่าให้รู้ เป็นเพราะอะไรอ๋อใบพัดมันเสียนะ พัดลมเสียถุย บึ้มดิเฮ้ย ปั๊มน้ำมันด้านหน้าปั๊มน้ำมันนะจะถึงแล้ว น้ำมันอย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะ เอ้ยปั๊มน้ำมันด้านหน้าเฮ้ย what the fuck มาพัดลม เอายังได้ต่อแล้ว บวก300ดูคลิปพวกผมอะ ผมก็มาดูเขาเองดีกว่าง่ายกว่า ผู้ชมเขาเบื่อ ไปเลยแมกนัม นี่ครับพัดลมก็ เพิ่มมาเยอะแล้วพัดลมฮัตตาริ เราก็พุ่งปี๊ด ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วโอ้ย วันนี้ไม่มีอะไรทำอะอัดคลิปเล่น ก็อัดเสร็จปุ๊บผมก็จะลงทันทีเลยแล้วกัน นะ พูดมานานแล้วเนี่ย หิวน้ำใช่ไหมแต่คอแห้ง อัดต่อเนื่องครับผม พุ่งไป ไม่ค่อยดีที่ part ผมแย่ที่ part หนึ่งนี่แหละ part หนึ่งแต่ว่าไปแบบว่าด้วยความรวดเร็วแบบว่า ไม่ได้อัดมา100 กว่าปี นี่ผมน่าจะอัดแบบว่าต่อเนื่องต่อเนื่องอะแบบเอาคลิปเอาอะไรอะ เอาคลิปลงแบบว่าต่อเนื่องมาแบบว่าเว้นมาโอ้โหตั้งหลายวันอะคุณผู้ชมก็อาจจะ นึกว่าเป็นคลิปสองเป็นคลิปแรกแต่ไม่ใช่นะ ย้อนมาดูกับคลิปที่หนึ่งด้วยฮะ เออบูทหมดหมดอีกแล้วเหรอ เออจะอัพมาเต็มแล้วเฮ้ยเฮ้ย หมูนี่หมูปิ้งเลยเนี่ย หมูนี่หมูปิ้งเลย บึ้มเออนั่นแหละ จะได้ว่ามันมีตรงนึงที่แบบว่า ไปแบบลำบากลำบากหน่อย เอ๊ ตรงนี้เปล่าวะ เนี่ยยกล้อเออ เฮ้ยปั๊ม เอ้ยเออใช่เออ fuck you Thunder Strike อ้าวเหลืออันนึง ไปครับเครื่องแรงนะผม ปืน sniper ยังครับผมยังไม่ซื้อครับ เพราะว่ายังมีภูมิหุยไม่ใช่แล้ว นี่ผมควรจะปิดเสียงเพลงนะเสียงเกมเนี่ยนะ มันติดลิขสิทธิ์เข้าใจบ่ แต่ไม่สนนะเพราะว่า ผมควรจะโดน YouTube แบนไปนานแล้วเนี่ยแต่ยังไม่โดนนะ เพราะว่าคนเรามันหน้าตาดีไม่ใช่ครับ ชวบ โอเค ผมกะจะว่าอัดเบสไวหน่อยสักดีกว่ากัน หนุกดี อุ้ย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 ไม่น่าเอาหน้ากระแทกเลย กระแทกทีนี่รู้เลยนะผมอะเลื่อยไปเรื่อยหายเลย แต่ผมจะไม่ยอมใช้แบบว่าพัดลมเสียแน่นอนนะพัดลมมันคือตัวทำให้ผมไปได้ไกลไม่ ไม่ ไม่น่าบ่นเลยครับผม นะ sniper สุดยอด sniper 20 นัด แล้วใครเป็นคนยิงอะครับเนี่ย ยิงยังไงอะ อ๋อยิงให้เอง ยิงอัตโนมัติอัตโนมัติอยากรู้ใครยิง อ้าวเกาะไปแล้วครับผมฮะ ไม่ใช่สไนดิมัน AK ใช่ป่ะ ดูไกลๆเหมือนมันสไนเห็นมันเป็นสโคปอะตอนแรก มันก็ไปได้เรื่อยนะผมอะ น้ำมันยังกับบูทยังเหลือครึ่งถังนะผม อย่างนี้โอเคครับผม มันจะหมดเพราะตอนนี้ปะเนี่ย กูไปเลยแมกนัมแมกนัม แมกนัม ครับ พัดลมเหลือครึ่งถังโอเคครับใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่ ถ่ายไป โอ้ย ลุงลังอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวผมก็เล่นเพลงลุงลังซะเลยถุย ไปเลยแมกนัม บึ้มไป ครับน้ำมันจะสึกหรอแล้ว หนทางอีกยาวไกลหนู กระโปรงหน้าหลุดไปแล้วครับเหลือแต่ใบเลื่อยครับผม ใบเลื่อยยังอยู่เป็นเพื่อนนะผม นี่เอาง่าย พัดลมเสียมากพัดลมไปได้อยู่ ใครทักสกายมาใคร สักหนึ่งสกายในคอมนะ <coughs> ขออภัยขออภัย เฮ้ยพุ่งนั่นแหละ น้ำมันก็สึกหรอครับผม นี่ต้องพยายาม dash dash โอเคโอเคครับ รถคันใหม่แล้ว นี่ผมนี่ฟินเลย ฟินาเล่เลยเนี่ย7 นาทีกว่า ไปที่เขตก่อน ไอ้ยะ สุดยอด คันใหม่ปืน น้ำมัน โอ้ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมว่าเหนื่อยมากๆแล้วอัดก็ นี่ก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้ยไม่ไหวจริง